สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฟาญ่าพาเราไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นในประเทศไทยของเรานี่เองค่ะ ฮาราจุกุไทยแลนด์ค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาญี่ปุ่น ไปกันเลย Let's go
สถานที่แห่งนี้ค่ะ อยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์หนองจอกนะคะ ด้านในค่ะเขาก็จะมีตึกอาคารต่างๆนะคะทำจำลองเหมือนประเทศญี่ปุ่นจริงๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีฉากต่างๆที่ให้เราถ่ายภาพได้ด้วยนะคะ ซึ่งจะดูเหมือนภาพสามมิติมากๆค่ะ แล้วก็จะจำลองวัดนะคะ เหมือนสถานที่สำคัญสำคัญค่ะ ให้สาวๆที่ชอบเซลฟี่ได้ นอกจากนั้นใครเดินเหนื่อยแล้วค่ะ ก็ยังมีร้านอาหารนะคะให้เราได้ลองชิมลองรับประทานค่ะ หลายๆร้านก็อร่อยมากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นถ้าเมื่อกี้มองเห็นนะคะ จะเป็นเวิ้งน้ำค่ะ เอาไว้ปั่นเรือ เรือถีบนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของร้านอาหารแล้วค่ะ น้องฟาญ่าก็เดินสำรวจอย่างสนุกสนานมากเลยนะคะ เราจะมาดูกันต่อไปค่ะว่ามีอะไรเพิ่มอีกนะคะ ด้านหน้าค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นซุ้มโซนของการขายของอาหารการกินค่ะ แล้วก็จะมีโซนของเล่นนะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะชื่นชอบมากเลยค่ะ ก็จะมีเกมต่างๆให้เล่นนะคะ มีตู้ให้หยอดไข่เซอร์ไพรส์ค่ะ ใครที่ไปเป็นครอบครัวหรือไปกับแก๊งเพื่อนๆ ก็น่าจะชื่นชอบสถานที่แห่งนี้มากๆเลยนะคะ ฮาราจุกุไทยแลนด์ค่ะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ญี่ปุ่นสนุกมากเลย วันนี้กลับบ้านก่อนนะคะ บุยบุยแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดเยี่ยมด้วยนะคะ บุยบุย
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ